ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อเรานำดินในแม่น้ำบริเวณนี้มาใส่เลียงไม้สุดพิเศษ จากนั้นก็ทำการหมุนร่อน เราก็จะพบกับแร่ธาตุสุดล้ำค่าที่ซ่อนตัวอยู่ในดิน การร่อนหาแร่ทองคำในประเทศไทยของเรามีการทำกันมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอบางสะพาน มีการขุดพบและร่อนทองเป็นครั้งแรก ทองบางสะพานมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันดี จนมีผู้กล่าวกันว่าเป็นทองคำเนื้อดีที่สุดของเมืองไทย เป็นทองคำเนื้อเก้าที่มีความบริสุทธิ์สูงมาก มีสีเหลืองอร่ามสวยงาม และด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นนี้ จึงทำให้ทองบางสะพานมีราคาสูง บาทละหลายหมื่น แล้วแต่ขนาดและรูปร่างของทองที่ได้ เรียกได้ว่ามีราคาและมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน เทคนิควิธีการร่อนหาทองคำนั้น ต้องอาศัยเลียงไม้ที่ทำจากไม้ใยด้ายที่มีคุณสมบัติพิเศษ คือมีน้ำหนักเบาและสามารถลอยน้ำได้ จับเลียงไม้ด้วยสองมือ จากนั้นตักเศษดิน ทราย และตะกอนในแม่น้ำ บริเวณที่น่าจะมีทองคำอยู่ ใส่ลงไปตรงกลางเลียง แล้วกดมือหมุนเลียง เพื่อตักเอาน้ำเข้ามาในเลียง ให้น้ำเป็นตัวพาเศษดิน หินขนาดใหญ่ออกไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับแร่ธาตุที่มีความหนาแน่นมาก ตกอยู่ที่ก้นเลียง
ใช่ไหม
เฮ้ยหนูก็เจอแล้วเหมือนกัน
ใช่ เฮ้ยเจออีกแล้วเหรอ
เจออีกแล้ว
ทองคำ ถึงแม้จะรู้เทคนิคแล้ว แต่การร่อนหาทองคำไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องอาศัยความชำนาญ ความอดทน และโชคในการเลือกตักดินขึ้นมาร่อนหาทองอีกด้วย เพราะแบบนี้แหละ ทองคำแท้จากธรรมชาติ จึงมีคุณค่าและมีราคาสูงมากนั่นเอง